งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะพบกับ Survivalthailand เช่นเคยค่ะ และที่เห็นสวยๆอยู่นี้ นี่คือครั้งแรกของเรากับเล่มเล่มนี้นะคะ ทุกคนงานสวยๆที่เห็นเล่มนี้คืองานดีๆจากนี่เลยค่ะ REGMENT ค่ะ REGMENT Blade นะคะ ทุกคนเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นงานจาก REGMENT Blade ค่ะ คือ Lovis Pro ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมีดใบตายนะคะที่ออกแบบมาเพื่อการป้องกันตัวค่ะ เรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนจะหยิบออกมานี่ก็คือแบบว่า กล่องเขาทำมาแบบดูดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนทำมาเป็นบล็อกใสนะคะสำหรับมีดสำหรับฝักนี่คือแบบเข้า ล็อกกันแบบว่าอย่างสวยงามเลยค่ะ และนี่ก็คืองานสวยๆจาก REGMENT Blade ค่ะทุกคน เป็นมีดแบบว่า full tank เลยนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ ออกแบบมานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวโดยเฉพาะเลยนะคะ ดูจากดีไซน์ที่เห็นนี้สิคะ นี่คือ fixed blade นะคะ fixed blade แบบเนี่ยเหล็กเส้นเดียวกันเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะใบมีดทำจากเหล็ก 8CR 14 MOV ค่ะ เคลือบมาด้วยไทเทเนียมไตรนะคะไนไตรนะคะ สีดำค่ะ ด้ามจับทำมาจากวัสดุ G10 ค่ะ เป็น texture นะคะ ตรงตำแหน่งนี้นี่ค่ะ โหย เข้ามือดีมากๆเลยนะคะ มีดตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเป็นการป้องกันตัวโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน เป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามมากๆเลยค่ะ ใบมีดถูกออกแบบมาให้ขนานกับปลายแขนนะคะเนี่ย เวลาเราจับนี่คือแบบขนานกับช่วงแบบเข้ามือดีมากๆเลยค่ะ เพิ่มความแข็งแรงในการแบบว่าใช้งานได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะ การใช้งานแบบว่าสรีระทำ curve มานี่คือแบบว่า ใช้งานที่อย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เข้ากับมือเข้ากับสรีระเวลาเราใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าเราจะเป็นแบบว่าต่างประเทศเขาออกแบบมาเพื่อเป็นมีดเพื่อการป้องกันตัวนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับทหารหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ แต่บ้านเรานะคะก็สามารถที่จะเอามาเป็นมีดสะสมหรือมีดพกเวลาเราไปเดินป่าไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนอยากจะใช้งานนะคะ หรืออยากจะแบบว่าใดๆก็แล้วแต่เนาะอยากจะแบบว่า ได้สะสมชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ ในมีดสไตล์แบบนี้นะคะทุกคนก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ และปอกนะคะทำมาสวยๆเลยค่ะทุกคนนะคะ เป็นไข่เด็กนะคะ เป็นพลาสติกแข็งนะคะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เป็นคลิปที่เราสามารถที่จะแกะออกมานะคะ ขันใส่ด้านนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครถนัดซ้ายถนัดขวานะคะ จะคลิปข้างซ้ายจะคลิปข้างขวาก็สามารถที่จะแกะออกมาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตรงตำแหน่งนี้ สวยจริงๆค่ะ นี่คือฝักของเขาและนี่คือใบมีดของเขานะคะทุกคน REGMENT นะคะ เบรด ตรงตำแหน่งนี้ เขาพิมพ์เขาเลเซอร์คำว่าอะไร US เนี่ย ให้ดูกันชัดๆ fixed blade เป็นแบบว่าเนี่ยเหล็กเส้นเดียวกันเลยค่ะทุกคน ตรงตำแหน่งนี้ก็คือแบบเวลาใช้งานก็คือกันลื่นกันอะไรแบบนี้นะคะ จับเข้ามือดี ใครถามหาใครชอบใครแบบว่าตามหาดีไซน์แบบนี้อยู่นะคะ นี่คืออีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้รู้จักให้ได้ใช้กันนะคะทุกคนถ้าใครชอบมีดสไตล์แบบนี้นะคะ นี่คืองานสวยๆจาก REGMENT กล่องนี้นะคะทุกคน และนี่ก็คืองานสวยๆจากร้าน Survivalthailand นะคะ ถ้าคุณชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถพูดคุยกับเราได้ที่ @sign นะคะ พิมพ์ใน LINE นะคะทุกคน LINE OA นะคะ @survivalthailand นะคะ หรือถ้าชอบรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายนะคะ พูดคุยกับเราได้เลยค่ะทุกคนไม่ว่าคุณจะชอบมีดแบบไหน หามีดรุ่นไหนอยู่นะคะ ทุกคนทักทายเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ และอย่าลืมนะคะทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนนะคะ ไม่ว่าคลิปใหม่ๆเล่มไหนๆเข้ามานะคะ เราปล่อยคลิปไปนะคะ คุณสามารถที่จะไม่พลาดกับทุกคลิปที่เราปล่อยไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ